สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติครั้งที่สี่ วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปัญญาอินทปัญโย โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ทรงเป็นประธานเปิดงานนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ Thailand International Science Fair สองพันยี่สิบสาม ที ไอ เอส เอฟ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด Mapping Out the Future หรือแผนที่สู่อนาคตเพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนทั้งในและต่างประเทศมีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านวิชาการ สังคม และวัฒนธรรม มีผู้ร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คนจาก ห้าสิบ โรงเรียนทั่วโลก ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ กิจกรรมภายในงานอาทิ การนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เจ็ดสิบหก โครงงาน การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนของผู้บริหารและครู กิจกรรมสันทนาการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดสร้างสรรค์ และฝึกฝนทักษะการทำงานร่วมกัน กิจกรรมฝึกปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในหน่วยงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกิจกรรมศึกษาดูงานด้านศิลปะวัฒนธรรม จากนั้นทรงฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อเทคโนโลยีแห่งอนาคตของโลกที่พลิกผัน โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูกิจลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และหัวข้อทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงต้องกล้าที่จะพูดเพื่อวิทยาศาสตร์ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวีธรรมลิมปานุภาพ นักเรียนเก่าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าสาขาวิชาเคมี วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอวิดีทัศน์ภาพรวมของโครงงานทั้งหมด และการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ได้รับคัดเลือก ประกอบด้วย โครงงานสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ เรื่องการพัฒนาโครงข่ายประสาทเทียมสำหรับการจำแนกพืชตระกูลถั่วที่ถูกเลือก จากสาธารณรัฐฟิลิปปินส์โครงงานสาขาวิชาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ เรื่องการศึกษาแบบจำลองผลของสนามแม่เหล็ก ต่อพายุทรงหลายเหลี่ยมบนดาวพฤหัสและดาวเสาร์ โดยหลักความไม่เสถียรเชิงอุทกพลศาสตร์ จากโรงเรียนกำเนิดวิทย์จังหวัดระยอง และโครงงานสาขาวิชาเคมีเรื่อง สวัสดีแอม ชุดทดสอบเชิงสีประสิทธิภาพสูงสำหรับไวรัส ทั้งชนิด อาร์ เอ็น เอ และ ดี เอ็น เอ เพื่อรับมือกับโรคอุบัติใหม่ในอนาคตอย่างครอบคลุม จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงแสดงปาฐกถาพิเศษพระราชทานแก่คณาจารย์บุคลากรทางการแพทย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง อิมมูโนอองโคโลจี พระราชทานแก่คณาจารย์บุคลากรทางการแพทย์และนักศึกษาชั้นปีที่สามของสำนักวิชาแพทยศาสตร์สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์และพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นวันแรก โดยวันนี้ทรงแสดงปาฐกถาในหัวข้อระบบภูมิคุ้มกันกับโรคมะเร็งหรือ The Immune System and Cancer เป็นหัวข้อแรกเพื่อเป็นการปูพื้นฐานความรู้ด้านระบบภูมิคุ้มกันที่มีการทำงานที่ซับซ้อนแบ่งเป็นสองแบบคือภูมิคุ้มกันที่ได้มาแต่กำเนิดและภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลังซึ่งประสานการทำงานร่วมกันสามารถแยกความแตกต่างระหว่างเซลล์ปกติกับผิดปกติได้โดยไม่ทำลายเซลล์ของร่างกายเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันสามารถจดจำเซลล์ของร่างกายได้ สำหรับภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดจะมีเซลล์ต่างๆเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดการตอบสนองในลักษณะภูมิคุ้มกันทั่วไปสามารถจำแนกคุณลักษณะในระดับโมเลกุลของผิวเซลล์ของเซลล์แปลกปลอมหรือเซลล์ผิดปกติโดยไม่จำเป็นต้องมีการสัมผัสสิ่งเหล่านั้นมาก่อนและจะส่งสัญญาณไปยังเซลล์อื่นๆของระบบภูมิคุ้มกัน ให้กำจัดเซลล์แปลกปลอมออกไปอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งเป็นการรักษามะเร็งโดยใช้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองต่อสู้กับเซลล์มะเร็งโดยระบบภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นเพื่อให้กำจัดสิ่งแปลกปลอมคือเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกายจัดเป็นแนวทางใหม่และเป็นอีกทางเลือกในการรักษามะเร็งที่มีผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยน้อยและช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าการรักษาแบบเคมีบำบัดหรือการฉายรังสี หากภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอจะมีการใช้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเพาะมากขึ้นซึ่งพัฒนามาจากการจดจำการสัมผัสเซลล์แปลกปลอมแล้วทำให้เกิดการตอบสนองกับเซลล์ที่ผิดปกติอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้แอนติเจนของเซลล์มะเร็งที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันสามารถเป็นตัวบ่งชี้มะเร็งเพื่อใช้ในการวินิจฉัยโรคและนำมาใช้เป็นเป้าหมายในการรักษาได้
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสภาสถาบันมีมติมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสามคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกและปริญญาโทรวม หนึ่งพันสี่ คน สำหรับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐแห่งเดียวในประเทศไทยที่ทำการสอนเฉพาะระดับบัณฑิตศึกษาคือสูงกว่าปริญญาตรีโดยเน้นหนักในสาขาวิชาทางด้านการบริหารการพัฒนา นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ในด้านการวิจัย ฝึกอบรม และให้บริการทางวิชาการด้านอื่นๆแก่หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจเอกชน และประชาชนทั่วไป ในการนี้องคมนตรีให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนต่างได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและบรรลุผลสำเร็จในการศึกษาตามที่ตั้งใจไว้แล้ว ในภายภาคหน้าเมื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในหน้าที่การงานขอให้ทุกคนทราบตระหนักว่าการทำงานนั้นมิได้ต่างจากการเล่าเรียนในสถาบันการศึกษาเท่าใดนักเพราะไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานก็จำเป็นต้องมีระเบียบวินัยทั้งในการคิดการปฏิบัติและการร่วมงานกับผู้อื่น หากทำงานอย่างมีระเบียบวินัย งานก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่น เป็นขั้น เป็นตอน แม้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ก็จะสามารถปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องตรงจุด ทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้ เป็นผู้มีความรู้ด้านการพัฒนา และธรรมชาติของงานพัฒนา คือการทำงานร่วมกันหลายคนหลายฝ่าย ดังนั้นระเบียบวินัยจึงสำคัญมาก จำเป็นที่ทุกคนจะต้องสร้างสม อบรมระเบียบวินัยขึ้นในตน และประพฤติปฏิบัติการทุกอย่าง ด้วยความมีระเบียบวินัยเสมอ เพื่อความเจริญวัฒนาของตน ของงาน และของชาติบ้านเมืองสืบไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ วันนี้ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระธรรมวชิราธิบดีฉ่ำปุญญชโยซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเทพกิติเวทีเป็นพระราชาคณะชั้นธรรมนามว่า พระธรรมวชิราธิบดีศรีลาจารย์โสพลวิมลธรรมานุสิทธิ์ตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี ปัจจุบันพระธรรมวชิราธิบดีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและเจ้าคณะภาคสิบเจ็ดเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนใต้อายุหกสิบสามปีพรรษาสี่สิบสอง และที่วัดกษัตราธิราชอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จำนวนสี่รูปประกอบด้วย พระเทพวชิรจริยาจารย์สุชาติฐานิสโรรองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเจ้าอาวาสวัดกษัตราธิราชเป็นพระราชาคณะชั้นราชนำว่าพระเทพวชิรจริยาจารย์ไพศาลพิพัฒนกิจพิพิธาระ ธุราธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชวชิรสารสุธีอเนกมนุญโยเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระราชาคณะชั้นราชนำว่าพระราชวชิรสารสุธีศรีปริยัติกิจสุนทรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระวชิรกิจวิมลสมชายอภิชโยเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมมารามเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญนามว่า พระวชิรกิจวิมล พระวชิรสิกขการไพเราะทิตสีโลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองเจ้าอาวาสวัดสระแก้วเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญนามว่าพระวชิรสิกขการ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ